ใช่มัน
อะไรครับ
เส้นยึดเส้นตึงเหรอหรือตรงไหน
ใช่ครับผมบาดเจ็บแขนครับจะเจ็บนานมากเลย
อ่า เกิดจากที่เรา
เกิดจากการออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกายหนักเหรอคะ
แล้วก็ ครับแล้วก็เจ็บแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ฝืนไปเรื่อยแล้วก็ ตอนหลังๆก็เลยกลายเป็นว่าไม่สามารถทำท่าดึงข้อได้
คือมันแปลบหรืออะไรพี่เป้มันถึงรู้ตัวเองว่าเอ้ยตัวเองไม่ไหวแล้ว
มันสะสมหรือไงคะเป้
ตอนแรกอะมันเจ็บแล้วเราก็หยุดประมาณอาทิตย์หนึ่งครับแล้วเราก็เล่นต่อแล้วมันก็เจ็บแล้วเราก็แบบเอ๊ะทำได้แล้วก็ฝืนไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งมันหนักคราวนี้พอมันหนักก็เลย ต้องหยุดกีฬาต่อสู้ครับ
อืม
ก็เลยไม่ได้ต่อสู้เลย
มันจี๊ดมันปี๊ดมันไอ้นี่เลยต้องตัดสินใจแบบ
มันจะมีท่าบางท่าที่ผมควรจะทำได้ตั้งแต่เด็กๆดึงข้อ
อืมอืมอืม
ทำไม่ได้
ผมทำได้เยอะด้วยแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นว่าทำไม่ได้เลยก็เลยต้องหยุดรักษาครับ
และหลังจากไปครอบแก้วมันดีขึ้นไหมคะ
ผมทำหลายวิธีครับครอบแก้วเป็นแค่หนึ่งในวิธีครับแต่ความจริงแล้วทำทั้งเลเซอร์อัลตราซาวด์ฝังเข็ม
เหมือนกายภาพอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ครับกายภาพ
แล้วมันดีขึ้นไหมคะตอนนี้
ตอนนี้
100% อ่ะ
ยังไม่แน่ใจครับเพราะว่ายังไม่ได้กลับไปลองในท่าที่เราเจ็บครับ
อ่าอ่า
แอบหงุดหงิดไหมคะพี่เป้ทำไม่ได้
หงุดหงิดครับโมโหมากครับเพราะว่าว่ายน้ำก็ไม่ได้ครับ
เออเออ ชอบเหรอ
<chuckles>
ว่ายน้ำก็เจ็บแล้วก็
อ่าอ่าอ่า
กีฬาที่ชอบต่อสู้ทั้งหมด
ค่ะ
เล่นไม่ได้เลยครับ
ทำไม่ได้เลย
อันนี้เป้ได้ปรึกษาคุณหมอจริงจังไหมว่าแบบ
ต้องทำยังไง
เออมันควรมีวิธี
ก็ตอนนี้พอมันไม่หายเราก็คงจะไปทำ MRI เร็วๆนี้แหละครับแต่ว่าก็ ยังไม่แน่ใจครับว่าจะทำอะไรหรือเปล่า
กลัวจะส่งผลต่อการแสดงไหมคะตอนนี้หนังเราเยอะมาก
อ๋อไม่เยอะครับพี่
เยอะ
ไม่มันส่งผลเรื่องการออกกำลังกายมากกว่าครับไม่ใช่เรื่องการแสดงครับแต่นี่ก็พยายามทำให้หายเต็มที่จะได้ทำงานต่อได้อย่างดีครับเพราะตอนนี้ก็เล่นละครอยู่เรื่องหนึ่งก็ไม่ได้มีผลอะไรครับ
เยอะเยอะ อืมแค่หงุดหงิดอะแหละออกกำลังกายไม่ได้
ใช่ครับหงุดหงิดครับ
วันเมื่อวันแม่พาคุณแม่ไปดูหนัง
ใช่ครับ
น่ารักเนาะแบบเป็น feel แบบว่าเออพาคุณแม่เข้าโรงหนัง
น่ารัก ครับก็อยากให้แม่ได้ดูหนังโรงไฮโซบ้าง
<chuckles> จริงๆคุณแม่ชอบดูหนังอยู่แล้วไหมคะเพราะลูกชายก็เล่นหนังบ่อย
เออ
ก็คือพ่อแม่อะชอบดูหนังครับแต่ว่า พอเขา ดู บางทีก็ง่วงหลับบ้างนะครับแต่ว่ารอบนี้เขาไม่หลับครับ
อา
แล้วโรงไฮโซก็แบบที่นอนพร้อมไงเออ
ใช่ครับก็อาจจะเป็นอย่างนั้น
คุณแม่ประทับใจไหมคะ
ประทับใจครับ
อันนี้คุณแม่ดูเรื่องอะไรนะ
ดู Bullet Train ครับ
เออ
อืม
คุณแม่
คุณแม่ชอบแบรดพิตต์
คุณแม่ก็ดูหนังดูแนวแบบว่า
คุณแม่ชอบแบทพีท
ตุ้มตามครับตุ้มตามครับต้องตุ้มตาม
ตูมตามอยู่นะ
แล้วแม่ดูหนังเป๊ะ
เท่านั้น อะไรครับ
แม่ดูหนังเป๊ะ
แม่ดูหนังเป้ไหมคะเวลา
ดูครับดูครับแต่ว่าพ่อจะเป็นแฟนคลับมากกว่า
เออ อ่า
อ๋อพ่อเขาชอบหนังของเรา
พ่อจะชอบดูหนังผมมากกว่า
อ่า
พ่อดูโฟร์คิงบ่อยกว่าผม
<laughs> จริง
แสดงว่าคุณพ่อดูหลายรอบแล้วดู
ดูคุณ ดูเยอะกว่าผมครับประมาณ 2-3ครับ
จริงว่า อ๋อ
อืม
แล้วก็ขุนพันธ์ อะไรเงี้ยพ่อจะดูเยอะ
คุณพ่อจะชอบหนังที่ลูกชายแสดง
อืม
ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นครับต้องชอบครับ
อา
แล้วหวานใจเราดูหลายรอบไหมคะเรื่องนี้
ก็ดูรอบสองรอบครับ
เอ็นดูตอนนี้เขาโอเคไหมคะตอนนี้ได้เจอกันบ้าง
โอเคครับเจอกันครับเจอกันครับ
หวานไหมคะเป้หรือว่าเหมือนเดิม
ก็เหมือนเดิมครับไม่ค่อยได้ออกหวานออกสื่อเท่าไหร่ครับเขินครับ
คือหวานแต่ไม่เอาสื่อ
ใช่ครับ
รู้กันสองคน
ดูทั้งสองคน
จะมีแบบทริปไปอะไรด้วยกันไหมคะ
ก็เดี๋ยวก็คงมีเรื่อยๆอะครับ ช่วงนี้เริ่มกลับมาเที่ยวกันได้ก็น่าจะมีบ้างครับ
แสดงว่ามีวางแผนอะไรอย่างงี้ไว้บ้างไหมคะ
วางแผน
วางแผน
วางแผนไว้ว่าเออไปเที่ยว
ต่างจังหวัด
อ๋อมีครับมีครับ
กัน
เติมความหวาน
ส่วนใหญ่เขาชอบเที่ยวกันแบบไหนคะเรา
ให้เติมความหวาน <laughs> ปกติก็ คือผม ไม่ค่อยได้ชอบเที่ยวแล้วครับช่วงหลัง
อืม
คือพอบาดเจ็บเนี่ยปกติเวลาผมไปเที่ยวผมก็จะไปว่ายน้ำไปเล่นเซิร์ฟใช่ไหมครับ
อ่าเราเล่นแล้วไม่ได้อะ
พอบาดเจ็บมันก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนครับ
อื
ก็เลย
ม
ลำบากหน่อยครับปกติเวลาไปเที่ยวแทนที่คนอื่นเขาไปเที่ยว
เออไปทะเลไปเล่นเซิร์ฟ
คนอื่นเขาไปนั่งเล่นๆเราก็จะเซิร์ฟคนอื่นเขาไปตามที่ต่างๆเราก็ไปยิมมวยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็เลยแต่ตอนนี้มันทำไม่ได้ก็เลยพักการเที่ยวไปก่อน
เออ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านมากครับ ครับ